สวัสดีค่ะ ถึงจะเจอสภาพอากาศแปรปรวนที่ซิดนีย์จนทีมงานล้มป่วยกันไปทั่วหน้า แต่ผู้จัดเจษณัฐพงศ์ก็ไม่ลืมที่จะส่งภาพเบื้องหลังของพระนางสมาร์ทคิมเบอร์รี่จากละครเรื่องรักปาฏิหาริย์มาให้แฟนๆสีสันบันเทิงได้ดูกันอย่างเต็มอิ่ม ว้าว ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ
ห้าวันเต็มที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเป็น ห้า วันที่นักแสดงและทีมงานละครเรื่องรักปาฏิหาริย์ได้เจอปาฏิหาริย์กันตลอดทริป เพราะแม้จะมีอุปสรรคคาดไม่ถึงทั้งอากาศที่กลับมาหนาวแทบเยือกแข็งทั้งๆที่เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ยังมีฝนตกตลอดโดยบรรยากาศสวยๆ ที่ Observatory Park โดนฝนถล่มจนถ่ายทำไม่ได้ งานนี้ผู้กำกับหญิงเหล็กพี่บุ๋มรัญญา สั่งให้ทุกคนรวมใจเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์เข้าไว้ ปรากฏว่าฝนหนักๆยังหยุดตกเลยค่ะ และได้ภาพสวยจัดกลับมาฝากแฟนๆหน้าจอ โดยงานหนักสุดอยู่ที่นางเอกตัวเล็กคิมเบอรี่ เพราะไข้ขึ้นแต่ต้องเข้าฉากทุกวัน โดยเฉพาะวันที่มีฉากหนีมาเฟีย ฉากต้องวิ่งมาราธอนถึง ห้า ทุ่ม จนน้ำตานางเอกเล็ดงานนี้สองพระนางสมาร์ทคิมเบอรี่ น้ำฝนสงสุดาและพิธา บอกว่าเป็นทริปที่โหดที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต แต่รับรองว่าทุกฉากสวยจับใจ โดยเฉพาะฉากอวสานที่ถ่ายบนถนนจอร์จสตรีทและเห็นออเปร่าเฮาส์ฝั่งตรงข้ามแบบเต็มๆโรแมนติกจับตาจับใจ ปิดท้ายทริปแบบสะใจทีมงานเมเกอร์กรุ๊ปเลยล่ะค่ะ
สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีและ
ดี มาก
มี miracle จริงๆ มีปาฏิหาริย์จริงๆ
ปาฏิหาริย์ยังไงบ้างครับ
<laughs>
อ้าว
ก็เกือบทุกเรื่องเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้น ๆ แต่ว่ามันก็มันก็กินใจนะ บรรยากาศเอ่ยตัวของน้องๆด้วย แล้วก็พี่ถาด้วยก็ก็ทำให้ความรู้สึกว่า เออ มันมันเหมือนเรื่องจริง
ขอให้ทุกคนเชื่อในปาฏิหาริย์มีจริงๆ แล้วก็ติดตามรักปาฏิหาริย์ค่ะ ว่าความรักทำให้เกิดปาฏิหาริย์จริงๆ ช่องสาม